มันก็กันไม่ให้น้ำเข้าก็ดีนะผมว่าก็ง่ายดี
ความยาวประมาณกี่เมตร
เท่าไหร่ก็ได้
เท่าไหร่ก็ได้
เพราะมันเป็น linear มันจะเพิ่มเท่าไหร่ก็ได้มันไม่มีปัญหาว่ามันรับ
อันนี้ อันนี้
ก็เอามาดูอ่ะเออ
ครับ แล้วเขาให้ไปอาจารย์จะไปทดลองใช้ไหมฮะอันนี้
เดี๋ยวก็เดี๋ยวให้กันลองไปดูดูอาจจะเป็นตรงฟันหลออะไรเงี้ย
อ่าฮะ
แต่ที่ผมมองอีกอันหนึ่งคือจริงแล้วทำเป็นทางดูดน้ำได้ไหมคือ สมมติว่าน้ำในคลองเงี้ยเราจะวางนี้ไว้แล้วเอาดูดน้ำผ่านท่อนี้ไปให้ออกเร็วๆอ่ะ
อ่า
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปกลัวล้นตลิ่งก็คือเหมือนกับเป็นทางด่วนน้ำอะไรเงี้ยก็คิดอยู่ว่าจริงแล้วตอนนี้เราไปทำอุโมงค์ลึกๆลบสามสิบเมตรเนี่ยแพง ทำไมทำไมเราไม่ฝังท่ออยู่ใต้คลองทำเป็นทางด่วนน้ำ ที่หมูดันน้ำให้ไปเร็วๆเลยแล้วก็ไม่กระทบกระเทือนกับตลิ่ง อันนี้เป็นไปได้ไหมเดี๋ยวเราลองให้คิดอยู่
ซึ่งมันสามารถจะไป adapt กันได้ใช่ไหม
ก็หวังว่าเพราะว่าเราเราอุโมงค์น้ำทียากถามว่าคลองจะเพิ่มความจุไงก็เพิ่มไม่ง่ายเอาน้ำลงคลองก็ไปเอ่อล้นตลิ่งอันไหนอย่างนั้นเราเราฝังท่ออะไรในคลองได้ไหมลงมาอยู่ใต้คลองหรือท่ออย่างเงี้ยก็ให้น้ำไปมีปั๊มหัวท้ายอะไรเงี้ยก็พยายามคิดอินโนเวชันอ่ะเดี๋ยวให้ทางระบายน้ำเขาดูอยู่อันนี้อาจจะลองใช้ได้
ถ้าเกิดว่าคิด innovation ตรงนี้ได้มีมีตรงไหนที่อยากจะนำร่องไปก่อนไหมคะ
ก็จริงแล้วไม่ยากหรอกก็อาจจะหาคลองที่สั้นๆที่ต้องการบายพาสน้ำอะไรเงี้ยเออนะแต่ว่าพวกนี้มันมีหลักวิศวกรรม
ครับ
นั้นผมว่าหลักที่ว่าจะต้องเอ๊ะบ้างอย่าไปอือ
อ่าฮะ
คืออย่าไปคิดว่ามีทางออกคืออุโมงค์ยักษ์อย่างเดียวเพราะอุโมงค์ยักษ์มันแพงมากถูกไหมคุณต้องขุดลงไปลบสามสิบเมตรแต่หน้าที่หลักคือเอาแค่น้ำผ่านไม่ได้อ่ะ นี่ทำยังไงที่จะมีตัวอื่นที่แบบทดแทนได้เร็วกว่าแล้วก็เคลื่อนย้ายได้เร็วกว่าเพราะบางทีสภาพน้ำก็เปลี่ยนไปอะไรเงี้ย ครับก็ลองดู
ครับ
โอเคขอบคุณนะสนุกไหมวันนี้กินข้าวยังได้กินผัดไทยป่ะ
นี่กี่
ผัดไทยอร่อยนะ
เฮ้ย เฮ้ยเสียงดัง
เอ้ยได้กินป่ะ
จริงป่ะ
ไปหน่อยนะ
ฮะ
เฮ้ยแอดหมูร้องหุยอ่ะ
อร่อยไหม มันมีไข่โป๊อ่ะ
อาจารย์ทำไม
อ้าว
แอดหมูทำเสียงตกใจหมายความว่าอะไร
ตกใจฮะ
ผมปรุงแค่สองจานเอง
ได้ยินมาว่าอาจารย์ชัชชาติทำผัดไทยเอง
ไม่ใช่หรอกไปแค่
กระทะแรก
อ่
ทำ
กระทะแรกก็
า
กูคุก
เป็นของอาจารย์
คุกคุกนะคุกคุกคุก
กูแดงกูแดงกูแดงนี่ สนิทกันแกอยู่แกทำสวนออร์แกนิกอยู่ที่หนองจอกเคยไปเยี่ยมท่าน ก็เป็นศูนย์การเรียนรู้เออ
อืม เอาละคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปดูการจราจรกันนะฮะ
นี่ก่อนนี่ก่อนเลยเนี่ย
นี่เป็นที่กั้นน้ำซึ่งใช้น้ำนี่แหละจากคลองมาเป็น มาเป็นที่กั้น นะครับซึ่งอาชชอชชมองว่าน่าจะเป็น
นี่แหละ
โอ้โหเต็มเลย มองว่าน่าจะเป็นอ่า เป็นเส้นทางผลักดันน้ำได้หรือไม่นะครับคุณผู้ชม
คือไอ้หนองจอกเนี่ยเขาบอกเสาร์อาทิตย์รถติดเพราะเป็นจุดผ่านคนไปเที่ยวต่างจังหวัด
ครับ
งั้นเที่ยวนครนายกเที่ยวอะไรเงี้ย
นครนายกสระบุรี
กลายเป็นตรงนี้แล้วรถบรรทุกก็วิ่งเยอะ เอาระวังรถนะจ๊ะขึ้นมาข้างบนนะ
โอ้ยเหี้ย
แล้วเดี๋ยวตอนนี้เป็นจุดที่คอขวดหน้าเกตว่า เชื่อมสัมพันธ์แต่ก่อนมารูทหกเลน หกเลนนี่มันเชื่อมมาจากไหนเนี่ยจาก ท่านผอ
ต่อจากฉลองกรุงจากจากลาดกระบังมาครับ
ฉลองกรุงใช่ไหม มาเป็นเชื่อมสัมพันธ์นั้นหกสามคูณสาม
ครับ ครับ
มาหน้าเขตเนี่ยสองคูณสอง
ครับ
พอเลยไปเนี่ยหนึ่งคูณหนึ่ง
หนึ่งคุณหนึ่ง
ก็เหมือนตีมาอย่างเงี้ย ตรงนี้ก็ติดประจำแล้วแถวนี้เป็นทั้งโรงเรียนทั้งโรงพยาบาลโรงเรียนสองแห่ง อ่ะขึ้นมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวเขาเขาด่าเอา
แต่ตั้งตรง
ขอโทษครับอาจารย์ทางนี้ทางนี้
ตั้งให้ถูก
อันนี้คือเขตอยู่ข้างหน้าเราเราอยู่ตรงนี้
โอเค นี่เขต
ครับ
อันเนี้ยเชื่อมสัมพันธ์นี่แหละที่ตรงนี้คือสามคูณสาม
ครับ
สองคูณสองหนึ่งคูณหนึ่ง
ครับแผ่นนี้ครับ
ครับ
ไปเชื่อมสกุลดี
ครับ
ครับ
แถวเนี้ยก็จะแบบคนที่มามิตรไมตรีออกมาทะลุไปหมดเลยอ่ะอืม
มาออ
สอง
ครับ
หนึ่งคูณหนึ่ง
ครับ
แต่ตอนนี้คือแผนคือจะขยายนี่เป็นสองคูณสอง
ครับ
ครับ
ปัญหาก็คือว่าเวลารถวิ่งมาเลนเดียวครับรถที่จะเลี้ยวขวาไปคลองสิบสามมันเลี้ยวไม่ได้
อ๋อก็ล็อกเลย ล็อกเลย
พอเลี้ยวไม่ได้ปุ๊บรถที่จะเลี้ยวซ้ายอ่ะก็ล็อกด้วยก็คือไปไม่ได้เลย
รถนะ แล้วคนจะไปไหนกันฮะสกุลดีเนี่ยไปไหนกัน
ส่วน ส่วนใหญ่เนี่ยครับพอไปถึงสกุลดีเนี่ย
สระบุรีนครนายก
ก็ไปทั้งสองทางก็คือขวามือเนี่ยไปเส้นเลียบคลองสิบสามไปนครนายกไปลำลูกกาซ้ายมือเนี่ยก็ไปประชาสำราญครับ
อ่า อ่าโอเค
ประชาสำราญก็เป็นสายหลักที่จะไป
สองสองวา
ลำลูกกาได้เช่นกันครับ
อ่าอ่า
ตรงเนี้ยสองฝั่งเนี่ยครับ
โอเค อันนี้ก็คือตัวหลักเหมือนกันไอ้นี่อันนี้คือตัวหลัก
ครับ เรียบวารีครับครับอาจารย์
ที่เรียบวารีก็ไปสุวินทวงศ์นู่นใช่ไหม
ครับ
เออ
ไปลาดอุทิศออกสุวินทวงศ์
โอเคอันนี้คือตัวหลักนี่ก็ลงไปลาดกระบัง
ครับ
ลาดกระบังฉลองกรุงครับ
ลาดกระบัง
เชื่อมสัมพันธ์ฉลองกรุง
แล้วตรงนี้เป็นจุดที่คนมาเยอะแต่ว่าปัญหาคือตรงนี้แหละที่ติดโอ้มหาศาล
ใช่ ครับ
ไปแก้ไงเพราะว่า
ครับ
แต่ขยายตรงนี้ไม่ได้เพราะว่าบอกว่าเขตติดนะ
เขตกับธนาคารออมสิน
อ่าอ่า
ติดอยู่สองจุดนี้ครับ
ครับ
โอเค
ทางเชื่อมตอนนี้
ที่ว่าเรือสี
ที่ที่ท่านผู้ว่าว่าตรงนี้ครับ
ครับ
ที่อีกทางหนึ่งที่เลี่ยงเมืองครับท่าน
เชื่อมขยายขึ้นใช่ไหม
ครับ
ก็บอกให้ไปดูอื่นด้วยคือตรงนี้มันอยู่ศูนย์กลาง
ที่
ครับ
ยิ่งทำใหญ่จะยิ่งดึงรถเข้ามาไปทำถนนวงแหวนรอบนอก
วงแหวนรอบครับ
ครับ
ให้คนไม่ต้องเข้ามาเนี่ยให้เบี่ยงวงแหวนอะไรไปแล้วผ่านไปเพราะถนนอื่นมันใหญ่อยู่แล้วล่ะ
ครับ
ของเรามันใหญ่อยู่แล้วต้องทำจุดอื่นใช่ไหมที่แบบ
รองรับได้
แต่นี่ขยายไหมเนี่ยสกุลดีเนี่ย
มี มีสกุลดีสำนัก
อันนี้ขยายมาจาก
สำนักเขาก็มีโครงการขยายต่อ
สอง
โอเคโอเค
มาจาก ไอประชาร่วมใจครับ
ประชาร่วมใจครับ
ได้ครับ
มิตร
ประมาณนี้แหละแล้วก็
ประชาร่วมใจมิตรไมตรีแล้วก็เข้าสกุลดี
จุดหลักๆที่สุดของหนองจอกก็จุดนี้แหละที่คนบด
ครับ
ถนนข้างนอกใหญ่หมดละมาคอขวดตรงกลางนะ
ครับใช่ครับอย่างที่เห็นเนี่ยครับ
โอเคไปไหนต่อ
ไป
ครับไปโรงพยาบาลเวชการุณรัตน์
โรงพยาบาลเวชการุณครับ
เดินไปเหรอ
ไม่ครับขึ้นรถครับอาจารย์ครับเดี๋ยว
ขึ้นรถเหรอ
เดี๋ยว
ท่านท่านจะไป
อะไรก็ได้
เข้าข้างหน้า
ไปไปรถเขตนะฮะรถเขตหรือรถท่าน
รถรถเขตเตรียมไว้แล้วครับ
รถเก๋ก็ได้
รถเขตเอายัง
เดี๋ยวเข้าน้ำนะไม่ได้เข้าน้ำเลย
อ๋อเดี๋ยวเชิญข้างหน้าครับ
เอาละฮะคุณผู้ชมก็อ่า
กินข้าวกันยังพวกเรา กินอะไรข้าวมันไก่ป่ะ
นี่ เลี้ยวซ้ายเข้าน้ำเหมือนเดิม
ครับ
ได้
แล้วเดินเดินออก
ข้าวหมกไก่
อร่อยนะ
มาขึ้นรถเขตที่นี่
ทะลุข้างหลังครับ
นี่เดินเดินออกมารถเขตที่นี่ครับเออ
เอาละฮะคุณผู้ชม อันนี้เราอยู่กันที่สำนักงานเขตหนองจอกนะฮะซึ่งมีปัญหาการจราจรอยู่บริเวณ
ทะลุกลับมาเหมือนเดิม
รอบนอกสักเล็กน้อยฮะคุณผู้ชม
ไปโรงพยาบาลเวชการุณแล้วก็ไปดูในเรื่องของการจราจรด้วยไหมคะ
ไม่ใช่ครับโรงพยาบาลไปตรวจเยี่ยมการทำงานของโรงพยาบาล
เดี๋ยวเราจะ
ที่ผ่านมาเจอปัญหาอะไรบ้าง
เข้าห้องน้ำฮะให้อาจารย์ทำภารกิจในห้องน้ำ นะฮะคุณผู้ชมและเราจะไปต่อกันที่โรงพยาบาลในบริเวณ ย่านแถวนี้และเดี๋ยวเราจะ พักกันสักครู่เดียวฮะและเดี๋ยวเรามาลุยกับภารกิจต่อ คุณผู้ชมฮะรอบนี้ F เอฟ บี เตือนผมว่ามันก็ยังไม่ค่อยเตือนนะครับคุณผู้ชม ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่โรงพยาบาลฮะแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันหนองจอกมีอะไรคอมเมนต์กันเข้ามาครับสวัสดีครับ